เบาๆระวังระวังดูนะ อ่าเด็กเสิร์ฟใหม่เด็กเสิร์ฟใหม่ร้านยา มาแล้วเดี๋ยว
เอาถาดคืนเขา
เอาเอาเอาถาดคืนเขาป่ะ ตัวเอง เอาถาดคืนเขาป่ะ
ไม่ต้องค่ะเขาต้องอยู่อย่างนี้ไม่ใช่
ใช่ เขาเอาถาดคืนนะ รู้ป่ะเอาถาดคืนใช่ไหม
ไม่รู้ อ่าเดี๋ยวเราใส่
อืมอืม อืม อืม
เออก็เดี๋ยวก็เช็ดเอา
อืม
พี่พลอยเอาหลอดมาแล้วลูก
อืม
ไม่เอา
อืม
ไม่เอา
เออ
นมของเด็ก
เออ
เดี๋ยวพี่เอามาใส่นี่ก่อนเดี๋ยวจะถ่ายรูปอย่าเพิ่งกินเลยสร้างภาพก่อนดิ
เขาขอสร้างภาพก่อนดิ อืม อืม
อ๋อยังไม่หมดอีกสองแก้วนะ
ใช่ใช่ อ่า อืม
อ่ะ
อ่านี่ไง
ค่ะ
หนูไปเอา เดี๋ยวมานั่นแหละครบแล้วตอนเนี้ยของเราอ่ะ
อ้าวอันนี้จะเอาถาดคืนเขา
เดี๋ยวสิ
อ่าเนี่ยอันนี้น่าจะกินได้แล้วของแม่ อันนี้ให้ให้คุณแม่ก่อน
คุณแม่ชิม
เดี๋ยวลองทีละอันเอาเอาออกมาเอาเอานี่มา
อ่า อ่าเอานี้
อ่า
อุ้ย
อ่า
อ่ะย่านี่ของ
เอาย่ามีท็อปปิ้งด้วยเออเดี๋ยวไปกินกับย่าเอาเอาอะไรเอาเอานี่ไหมเอาเอานี่ก็ได้เดี๋ยวกินด้วยกันอ่ะ
เออ อันนี้ของออส ไม่ไม่อันนี้อันนี้ละลายแล้ว อันนี้ของออส
อ่ะเอาเอานี่ก็ได้เดี๋ยวหนูกินแน่ๆเดี๋ยวหนูไปกินกับแม่
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่
อ้าวอันนี้ของ ของใครอันอันนี้น่าอยู่อันนี้อันนี้ของพลอยก็ได้อ้าว อันนี้ของพลอยนะ
มันจะเศษอยู่แก้วนะ
อันนี้ของอ่ะ
ฮะ
มันจะเศษอยู่แก้วนึงเอานู่นมาให้พอด
อ้าว อ้าวอ้าว
ทำไมมันเป็นเศษ
อ้าว
สั่งเกิน
อ้าวค่ะ
อันนี้
กลับบ้านเลย
อันนี้ของอามึง อ่า
ไม่เกินพอดีนะ
อันนี้ก็อุ้ยเจ็บของพ่อ
แล้วก็พอดีก็เจ็ดแก้วก็มาเจ็ดคนเนี่ย
อืมไอ้นมเนี่ย
อร่อยปะ
วางเขา
ได้
อ่าเอาเอาถาดออกไปมันจะได้ไม่เกะกะเอาถาดไปพลอยเอาถาดไปคืนเขาก่อน
เอออร่อยดีอะ อร่อย
ชิมชิมหน่อย
อ่า อ้าวอันนี้
พอเอาขยะทิ้งด้วยลูก
เอาก่อนใครก่อนแม่ก่อนมาหรือใครอ่ะคุณย่าก่อนใช่ไหม
คุณย่าก่อนไปทิ้งตรงนั้นก่อนขยะตรงนั้นอ่ะ
อ่านี่นี่เดี๋ยวใส่นมก่อน
เนี่ยมันเป็นนมป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม
มันก็เป็นนม
เป็นเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวซดนมไปด้วยในตัว อ่าคุณพี่
นม
อ่ะ เออหก
โอ้ย
โอ้โหไปไหนไม่รู้
อ่ะเอาคุณน้องคุณน้องลินสิพี่ถือกล้องอยู่
เดี๋ยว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 แป๊บนึง
อืม ใส่นิดเดียวแหละ
พี่พลอยคะ
อ่าคุณแม่จะดูดก่อนเอาคุณแม่ดูดงั้นเลยเหรอ
หลอดให้น้องอีก อายาเดียว
เออโอ้ยคุณย่าเขาอยากดูดอย่างนี้อืมเขาเป็นเขาเป็น
อะไร
<laughs> แต่เขาไม่ลุกเขาเขาไม่ลุกเขากลัวติดคอ
อันนี้
<laughs> อืม
อ่า
ของแม่เขาเจาะ
เป็นไงเป็นไงคะ
เจาะได้
อืมอ่าอ่าคุณพี่อ่าคุณพี่ลองเอาคุณพี่กินงั้นเหรอ
อ่า
มันคือเดี๋ยวมันเหมือนอะไรวะ
อืม มันต้องกินกับนมด้วยเดี๋ยวเขาว่าต้องกินกับนมด้วยมันต้องสนมอืม
ไงนมเนี่ย
เป็นไง
ดูดนมนี่
อืมเป็นไง เออ อ่ะงงงอ่ะอ่ะคุณน้องอ่ะอ่ะคุณน้องลองลึดดิลองลึดลองลึดดิ
กินเหมือน กินเหมือนแป้งมันกวน
อ่าคุณน้องจะลองลึดไหม
อะไรนะ
เหมือนแป้งมันกวน เหมือนเต้าส่วน
เอ้ยหก
หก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 
อืม
อ่าอ่ะ
เอ๊ะพลอย
เดี๋ยวก่อนอ่ะทีละคน
อุ้ยให้กินทั้งลูกเลยเหรอ
ไม่รู้เลย
มันจะดีเหรอ
กินทีละครึ่งก็ได
ฟ้า
้
ประสบ
เออ
อาจจะกล้าไหมอ่ะ
ภัย
เออ
อ่ะหันทางนี้หันทางแหลมแหลมนี่
เออ
ทางปลายนี่เออ
เอาเอาเอา
อย่างนี้เหรอ
เออจากผู้
เออ
เดี๋ยวแตกนะแตกตาเอาในปาก
กินจะเป็นผู้
กระจายนะจะบอกให้
ไม่ไม่ไม่
อืม
อ่ะอีกอ่ะอีกเอ้ยไปแล้ว
อึ๊บลุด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 
แล้ว ปึ๊บปึ๊บดูด เฮ้ย
เกือบเกือบ
<laughs> เป็นยังไง <laughs> เออ
อร่อยแม่
อ่ะ
อร่อยมากค่ะ
อ่ะ ให้พี่พลอย
ไม่เอาไม่เอาก่อน
อ่า
อ่ะ
อ่าคุณแม่ก่อนไม่ได้พ่อพ่อกับพ่อยังเป็นน้ำแข็งไง
อืมอร่อยอร่อย อืม
มาม่าก่อน
อืมอืม
อร่อยดี
อ่าลองลอง
ไม่ มันใหญ่ไป
โอ้ยเมียกูปากเล็กด้วย
ใหญ่ไป
อืม
โอ้ยน่ากลัว
<laughs> ปากเล็กก็ปากมากก็ไม่รู้
เฮ้ยแม่แต่หนูว่าอันเนี้ยอร่อย
<laughs> ลุบ
ไอ้ที่มันเป็นน้ำ
บุ๊บ
ปุ๊บออกหายไปกับ
ใส
อืมหายไป
ตาเลยครับ
อืม
หายไปเลย
ไอเรื่องกึมอมลึดอมลึดนี่เมียเก่งเนาะ <laughs> เป็นไง
อร่อยเหมือนกัน
หายไปกับตาเลย
<laughs> อ่ะพี่พลอย ตาพี่พลอย
เออมันเหนียว
เอาแล้วไอ้นี่อ่ะ อ๋ออันนี้อันนี้ไว้ใส่ท็อปปิ้งอ่ะหรือว่าอะไรเนี่ย
อันนี้ไปใส่กับ
เหมือนอันนี้มันเป็นปั่นอันนี้
นม
อันนี้ไว้ใส่กับนมอ่ะหรือว่าอะไรเนี่ยตัวเนี้ย
ใส่กับน้ำเครื่องดื่ม
คิดตันไง
นางเงือก
เออแม่ลองไงอ่ะลองไง
นี่ของเขาก็มี
เออ
ไง
อืม
โอ้โอ้
ใส่
อ่ะพี่พลอยแล้วอมลึดเดี๋ยวจะตามพ่อแล้ว
อื ม
พี่พลอยอมลึดไหวไหมหรือจะรอดูดแบบเขา
ก็เหมือนของแม่เลย
ดูมาก
อ๋อพี่พลอยจะเอารอดูดนะ เออเออเออ
ภาพภาพไม่โดด
อืมพี่พอดอ่ะพี่พอดไหวไหม
อืมเหมือน
เจีย
อิ่มตอนเนี้ย
อ๋ออันนี้คุณสตรีปากเล็ก
อิ่มแน่พนม
เข้าใจคุณสาวหน่อยนะ
แน่พนม
<laughs> อ่ะพี่พอดอ่ะพี่พอดไหวไหม
อร่อย
พี่พอดคงไม่ไหวบ้างปากใหญ่ เออ
เขาก็มีขายนะแม่นมค่ะเออน้ำอะไรอ่ะถ้าเราอยากซื้อกลับบ้านก็ได้นั่นน่ะ
เอาป่ะพ่อถ่ายให้เดี๋ยวพ่อถ่าย อืม อืมอ่า
เอาเอาเอาโทรศัพท์ออก
อ่า
ตกอ่ะ ค่อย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 
อืมอืม
ค่อยค่อย ค่อย
ไหวไหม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 
อ่ะ
มันจะมีความเหนียวเหนียวนะ
อืม เออ ก็บอก
เออ
มันแม่นมไม่
อืม
กินเหมือนไอ้ไอ้เนี่ย
อืม
ดูดให้มันแตกก่อนสิลูกแล้วก็กิน
อืม
เต้าส่วนน่ะ
อืม
แป้งมันเต้า
อืม
เออก็เดี๋ยว
ส่วนนะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นรถไปนั่งกินนั่นต่อ
ไอ้กัน เออ
โอ้ยเป็นไงนมมันมันอะไรอะเตาะแล้วอ่ะ เอ้ยจะหกแล้วลูกไม่เป็นไร
ไม่ได้นะนั่นเดี๋ยวระวังนะ
อย่างนี้เขาเตาะแล้วก็เตาะแล้ว
มันเหนียวมันไปคันได้
<laughs>
มันก็เหมือนกันก็บอกว่ามันเหมือน
เออ
คนละรู
กัน อันนี้มันเย็นไอ้นั่นน่ะอร่อยอันเนี้ย
อืม
อันเนี้ยน้ำไผ่
อืม
อืมอย่าเป็นไงครับ
อันเนี้ยเขากินนม
ไงเดี๋ยวพ่อตัดให้เนาะ
เอานี่นี่คิดตั้นเดี๋ยวอุดอะยังเหลืออุดเอาถ่ายให้อุดดู
นี่โอเค
เขากินนมกัน
มันเป็นยังไงนมแบบ
อืม ถึงตาพ่อแล้วเนาะ
มาแล้ว ป้าเอานมใส่แล้วอ่ะ
ใส่แล้ว
นี่นี่หันทางนี้
เอาทางแหลมอ่ะ
ใช่
อ่ะ
กินนมก่อนนะ
อุ้ยมือ
อืม
ดูดนมนางยักษ์เหรอ
อืม
เอานี่
เป็นไงกินนมนางยักษ์
อืมจนเดิมมัน
อร่อยไหม อร่อยไหม อืม
ก็อยู่อร่อย สู้นมแมวได้ป่ะ
อืม <chuckles>
ครับปั๊บ